ลัคนาราศีกันย์ธันวาคมนี้ จะมีโปรเจกต์ใหญ่มาแล้ว เงินก็ไหลมาด้วย ขยันแล้วจะรวยได้จริงหรือไม่ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาชาแนลนะครับ และ EP นี้นะครับ ก็เป็นคิวของคนที่เกิดในช่วงเวลาราศีกันย์นะครับ มาดูดวงเดือนธันวาคมกันได้เลย หรือคนเมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดครับลัคนาสถิตกันครับ ก็มาดูดวงได้ดีเช่นเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วอาจารย์ก็ได้ทำคลิปดาวเสาร์ย้ายแบบเต็มๆเลยนะครับ ของชาวลัคนาราศีกันย์โดยเฉพาะเลยนะครับ ไปรับฟังกันได้นะครับ แล้วจะฝากไว้ท้ายคลิปฟังต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้ และแน่นอนนะครับคำพยากรณ์นี้นะครับ เป็นการทายดาวจรนะครับ เป็นภาพรวมเป็นแมสนะครับ ถ้าจะให้แม่นยำการันตีและตรงนะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงของท่านด้วยนะครับ บวกกับดาวจรตอนนี้นะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์ดูดวงจองคิวกันได้เลยนะครับ และนี่คือดวงดาวนะครับ ประจำเดือนธันวาคมปี 2563 ครับ ดาวเสาร์ย้ายมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ดาวพุธ ดาวศุกร์ย้ายวันที่ 12 คนละเวลากันครับ แต่ย้ายวันเดียวกัน อาทิตย์ ดาวอาทิตย์กลางเดือนครับวันที่ 16 ดาวอังคารย้ายปลายเดือนครับวันที่ 27 ดาวพุธย้ายอีกทีหนึ่งแล้วครับวันที่ 30 ธันวาคมครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ แน่นอนครับ ดาวเสาร์นะครับ เป็นตัวแทนภพปุตตะนะครับ ไปเป็นเกษตราธิบดีเลยนะครับ ในเรือนปุตตะครับ เพราะนั้นภารกิจใหญ่ท้าทาย adventure พูดอย่างนี้เลยนะครับ มา หาเราอย่างแน่นอนครับ และภารกิจนี้นะ ต้องใช้เวลาทำยาวนานนะครับ 2. ต้องใช้ความอึดถึกทนครับ ไม่ใช่โปรเจกต์ง่ายๆนะครับ โปรเจกต์ที่ ใหญ่โตนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ ต้องใช้สติปัญญามาร่วมด้วย และอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบได้อยู่บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตั้งใจไม่ประมาทนะครับ ทำด้วยความรอบคอบและวางแผนให้ดีนะครับ จะประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ นี่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามาแล้วก็ดีแล้วก็ทำแล้วก็เสร็จแล้วก็ได้ตังค์ไม่ใช่นะ ต้องใช้เวลาใช้ความสามารถ มีการลองผิดลองถูก ต้องวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ค่อยๆทำไม่ต้องรีบนะครับ รับรองได้อย่างแน่นอน หรือจะเป็นโปรเจกต์เก่าก็ได้นะ แล้ว ปัดฝุ่นกลับมาทำใหม่นี่อันเนี้ยก็จะเป็นอันหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้ ต่อมาเรื่องการเงินครับ ดาวการเงินคือดาวศุกร์ครับ ตอนนี้ศุกร์เป็น3หลังวันที่12ธันวาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกศุกร์3นี้จะเจริญยิ่งยศนาแม้เกิดตระกูลต่ำต้อยยกให้เสมอพงพันธ์ผู้ดี อันนี้ชัดเจนเลยนะครับปทุมเกณฑ์ครับการเงินจะสะพัดจะหมุนเวียนจะไหลเวียนดีเลิศประเสริฐศรีเลยนะครับ แต่ไปเล็งกระดาวราหูก็หมายความว่ายังไงครับต้องหมุนเงินนะครับไม่ใช่ว่าคิดว่าจะได้ฝ่ายเดียวนะต้องมีเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกเนี่ยทำให้เป็นก็จะเห็นทางรวยนะครับตรงนี้เพราะนั้น บอกได้เลยว่าถ้าเจรจาค้าขายคำพูดออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยนะได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ เพราะเราดาวประจำตัวเป็นดาวพุธอยู่แล้วดาวพุธคือเจรจาอ่อนไหวให้ไทยพุทธเพราะนั้นยิ่งเรายิ่งพูดเรายิ่งได้ตังค์ครับและตอนนี้นะโพสอะไรไปออกสื่ออะไรไปนะคนจะเห็นและคนจะชอบในสินค้าตัวนั้นแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยได้เขาเรียกว่า ได้รับการอุดหนุนตอบรับที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเงินก็เลยจะได้เข้ามาแต่เข้ามาก็อย่าลืมไปหมุนต่อนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเรื่องเซนส์ครับโอ้โหนี่ไม่พลาดเลยนะหลังวันที่12ไปแล้วนะครับดาวพุธเราดาวประจำตัวเราไปเจอกับดาวเกตครับ นี่พอเป็นดาวเกตเป็นอะไรเทพเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เซนส์แรงแม่นอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ เหมาะกับการไหว้พระทำบุญสวดมนต์อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วจะได้เดินทางบ่อยด้วยก็ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ไงบางทีเราก็ร้อนไงถูกไหมร้อนก็ต้องออกไปเดินทางนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวแล้วไปแล้วดีด้วยเพราะดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคครับในวันที่16ธันวาคมไปแล้วเห็นไหมเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาพระราชินีไม่ต้องซื้อหาก็มาเอง คือการเดินทางอะไรต่างๆจะมาเองดาวอาทิตย์มาจากเดือนวินาศเห็นไหม วินาศ ตนุตัวเรากัมมะด้วยดาวพุธก็ดาวการงานกัมมะผสมกับวินาศเป็นคู่มิตรที่ดีต่อกันก็แปลว่าเดินทางไกลหน่อยนะแล้วจะดีหรือติดต่อต่างประเทศนิดนึงนะก็จะรุ่งอะไรแบบนี้นะเพราะนั้นเป็นอะไรที่ดีๆครับจังหวะนี้ก็ทำได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องลุยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดาวพุธดาวประจำตัวเราเห็นไหมไปอยู่ในเรือนพันธุเห็นไหมครับ แน่นอนนะครับพันธุก็คืออสังหาครับ บ้านรถที่ดินเนี่ยเราจะไปเกี่ยวข้องพวกนี้ได้เยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีงานทำที่เกี่ยวกับด้านนี้ก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้าใครที่ไม่ใช่นะครับไม่เป็นไรมีทริคนะครับก็คือว่า ดาวการงานเห็นไหมครับกัมมะไปอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าทำงานใกล้บ้านหรือเอางานมาทำที่บ้านบ้างก็ได้รู้สึกว่ามันจะก้าวหน้าได้ดีกว่าไปทำที่ออฟฟิศออฟฟิศอาจจะยุ่งยุ่งออฟฟิศอาจจะทำตกแต่งเสียงดังทำไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็มาทำที่บ้านได้เลยนะครับตรงนี้หรือบางคนจะจัดเป็นไลฟ์สด อัดคลิป YouTube ที่บ้านทำไปเลยนะครับจะดีเจรจาก็จะได้โชคเพราะอยู่กับดาวอาทิตย์ที่เป็นเทวีโชคไงครับ ความรักครับโอ้อันนี้บอกเลยนะครับมาแนวนี้เลยนะดาวความรักคือดาวพฤหัส และพฤหัสเรานะครับตอนนี้โคจรเป็นนิด นิดคือ เรียกว่าเก่าๆเสื่อมๆก็ได้แล้วอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ที่เก่าอยู่แล้วนะแล้วสังเกตดาวอังคารเห็นไหมครับมาจากภพอะไรครับมรณะ มรณะ ปัตตนิปัตตนิไปจบที่ปุตตะ เป็นอะไรไปไม่ได้ถ้ามีคนรักเก่ากลับมาไม่ต้องตกใจนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายว่าจะได้อยู่ด้วยกันนะอันนี้ขึ้นอยู่กับเราสองคนแล้วนะครับที่จะดำเนินไปนะครับตรงนี้แต่กลับมาครับตรงนี้นี่ทายแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ แล้วที่บอกครับพอพูดเรื่องดาวอังคารเนาะ ก็ ตอนนี้ดาวอังคารเล็งดวงชะตาไง กล้าแข็งขยันทายอังคารเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราขยันดาวแห่งความขยันมาเล็งแล้วต้องดีนะครับจะได้โชคได้ประสบความสำเร็จดาวอังคารมาจากภพอะไรสหัชชะเห็นไหมก็ได้เดินทางตามที่ผมบอกมันก็ดวงมันจะสัมพันธ์กันเนาะอันนี้ก็ขยันลุยได้เลยครับขยันแล้วรวยแน่นอนครับจังหวะนี้ แล้วคนมีคู่เป็นยังไง โอ้อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะดาวแฟนก็ดาวพฤหัสแหละไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยมันมีการเขาเรียกว่ากดดันบีบคั้นอะไรต่างๆหลายอย่างคู่จะเปลี่ยนงานก็ได้หรือคู่มีงานเยอะก็ได้ไม่ค่อยว่างเขาจะเครียดเพราะเขาไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์เขาจะไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวบางคนก็จะมีการเจ็บป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวน่ารักนะครับอย่างงอแงอย่างงี่เง่าอย่าเอาแต่ใจ อย่าให้เขามา service เราเพราะจังหวะเนี้ยเราต้องเป็น service เขาเพราะดาวเราอยู่ในมุมที่ดีกว่าเขานะครับ ฝากไว้เลย เราไปช่วยเขาเขามาเหนื่อยๆเราเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าเราดูแลเขาเรานวดให้เขาเราปฏิบัติให้เขาถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ต้องทำ นะ มันเป็นดวงจังหวะแบบนี้แล้วมันจะอยู่กันได้แล้วจะอยู่กันดีนี่อันนี้บอกวิธีการให้เลยนะครับวิธีแก้เลยแหละนะเพราะไม่แก้เนี่ยดูแล้ว มีปัญหาแน่นะครับ จะทะเลาะจะเครียดจะอึดอัดจะบ้านแตกอะไรกันก็ว่าไปแต่ถ้าเกิด เราอะ ทำตามที่บอกไม่งอแงทำตัวเป็นเด็กดีน่ารักน่ารักอ่ะเขาจะดุเขาจะด่าเขาจะพาอะไรใส่เราก็ใจเย็นๆเพราะเขาเหนื่อยจริงๆเขาถึงได้ถามถ้าเขาไม่เหนื่อยเขาไม่ทำนะอันนี้ต้องย้ำต้องเน้นเลยเมื่อรู้ไว้เราจะได้ผ่านจากเดือน ธันวาคมนี้ได้ครับในเรื่องความรักนะครับฝากไว้ด้วยครับ แต่จริงๆเนี่ยผมก็มองว่า ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยอยู่ร่วมกันมานานแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเจอเรื่องแบบนี้ มานานแล้วเกือบปีแล้วล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นแบบนี้ผมเชื่อว่าก็จะผ่านได้ แต่อาจจะหนักกว่าเดิมหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะที่ผ่านมาดาวพฤหัสดาวแฟนเป็นเกษตรมั่นคงไงแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสดาวแฟนเป็นนิด ไม่ได้อยู่ในบ้านตัวเองแล้วไปอยู่ในบ้านดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นใหญ่เสาร์มันคือความเครียดความกดดันเห็นไหมมันก็เลยอาจจะมีจุดที่มันดูพีคขึ้นมาแต่ถ้าเรา ก็ทำเหมือนเดิมแหละเข้าใจไม่หาเรื่องเขากลับก็จบแล้วครับก็จะผ่านได้อันนี้ฝากไว้เลยครับเน้นย้ำเลยนะครับ ส่วนเรื่อง บริวารนะครับเขาเรียกบริวารมีตำหนิจะมาช่วยงานได้ดีเพราะอะไรก็บริวารเป็นดาวเสาร์ไง จริงๆก็ได้ตำแหน่งเป็นทั้งเกษตรนะครับแล้วก็เป็นพินทุบาทด้วยเขาบอกว่าลาวิภูมะทั้งโสลาปัญจแก่ลัคนาพุทธเก้าจันกับชีวาเป็น8สุข7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์เห็นไหมมันจะร้อนๆหน่อยแต่จริงๆเป็นเกษตรก็ให้ผลดีดีตรงที่นี้คือว่าต้องมีตำหนิต้องแก่ต้องดูหน้าแก่มีอาวุโสครอบครัวเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นต่างด้าวอะไรแบบนี้นะครับ ครอบครัวเขาไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรแบบเนี้ยพิกลพิการอะไรมันนิดหน่อยก็ได้นะถ้าเจอแบบนี้มาช่วยทำงานเลยดีนะครับทำได้ อย่าได้เป็นกังวล จะเป็นลักษณะนี้แหละแล้วดีไม่ดีเนี่ยเมื่อดวงดาวได้2ตำแหน่งใช่ไหมได้พินทุบาทและเกษตราธิบดีเนี่ยแปลว่าบริวารเราจะต้องทำ2หน้าที่เลยเพราะฉะนั้นเราแอดไซน์เขาไปทำ2อย่างเลยเขาจะทำออกมาได้ดีครับนี่บอกอย่างนี้เลยนะเป็นเทคนิคเลยนะครับตรงนี้ มาเรื่องโชคลาภกันบ้างครับ โชคลาภเนี่ย แน่นอนครับดาวอาทิตย์เป็นเทวีโชคเทวีโชคไปอยู่ในเรือนบ้าน ก็เลขที่บ้านแล้วไปอยู่ร่วมกับดาวเกตคืออะไรครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอะไรคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พระที่บ้านไงครับ ดูไปดูเลขวัตถุมงคลที่บ้านเราอ่ะส่วนใหญ่จะมีปั๊มหมายเลขบอกอยู่อ่ะองค์ไหนที่เราศรัทธามากเราไปดูเลยเลขอะไรสมมติเลข 14อย่างเงี้ยก็ไปเอามาเลยแล้วก็ไปเล่นได้เลยนะครับแล้วฝันก็จะแม่นด้วยบางคนมีดวงเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้โชคเลยในความฝันเพราะดาวพุธร่วมกับดาวเกตดาวอาทิตย์อีกนะครับแต่นี้ก็ต้องบอกนะสำหรับคนมีดวงนะถ้าใครไม่มีก็จะไม่ถูกนะครับแต่ถ้ามียังไงก็จะถูกนะครับตรงนี้ นะตามนี้เลยนะครับเล่นเลขตามนี้เลยแล้วเวลาซื้อกับผู้หญิงเป็นหลักด้วยนะเพราะเทวีโชคไง เทวีก็คือนารีเพราะนั้นต้องซื้อกับผู้หญิงนะครับหลังกลางเดือนไปแล้วนะหลังวันที่16ต่อมาสุขภาพต้องดูแลหน่อยนะเพราะดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปุปุปะปะด้วยนะครับนั้นจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะ วันนั้นก็เลยบอกเลยอย่าหลุดอย่าลนอย่ารั่วนี่อย่างนี้เลยนะเพราะมันจะทำให้เราเนี่ย พลาดและไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการตั้งสติไว้นะครับได้แน่นอนเนี่ยงานมาทำที่บ้านดีกรรมพันธุนะครับออนไลน์ก็รุ่งก็บอกไปแล้ว ศุกร์กับราหูได้ปฐมเกณฑ์ไงตอนนี้ศุกร์สามจะเจริญยิ่งยศนานเนี่ยปฐมเกณฑ์แบบนี้เห็นแล้วนะใครทำออนไลน์ใครทำเฟซแล้วจะมีคนมากดถูกใจกดติดตามเยอะ ก็ขายก็ได้เยอะเห็นไหมเงินก็สะพัดชัดเจนนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ มีโปรเจกต์กับครอบครัวญาติอันนี้สืบเนื่องมาจาก ดาวพุธที่ไปอยู่ในเรือน พันธุเนี่ยแหละครับแล้วพันธุไปเป็นปุตตะปุตตะคือโปรเจกต์ชัดเจนเลยมันมีนะแต่พอมันเป็นนิดเนี่ยมันอาจจะเสื่อมมันอาจจะไม่ค่อยดีและไม่ค่อยได้อยู่กับเราแล้วคืออะไรขายไงครับ พุธคือเจรจาเพราะฉะนั้นถ้าเราจะขายของ นะขายบ้านขายรถของเราไปไปซื้อใหม่ไปทำใหม่ไปย้ายที่อยู่ไปเปลี่ยนแปลงทำได้เลยครับอันนี้ก็จะดีหรือบางทีญาติพี่น้องเราก็จะขายก็มาปรึกษาเราอะไรแบบนี้เหมือนจังหวะนี้เหมือนเป็น consult อ่ะนะครับก็ทำได้เลยนะครับตรงนี้ฝากไว้นะแล้วก็มีเลขด้วยนะครับนำโชคให้ไว้นะครับ687นะครับไปลองดูกันนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะครับเดือนนี้จะมีภารกิจใหม่ท้าทายนะครับความรักก็ทำตัวให้ดีนะครับก็จะผ่านได้แล้วเซนส์แรงนะครับ อย่าลืมไปสวดมนต์ไหว้พระทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะหรือเข้าวัด บ่อยๆจะดีนะครับเดือนนี้นะครับ และท่านไหนที่ฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ หรือถูกใจกดได้เลยครับติดตามตรงนี้นะครับกด2รอบครับคลิกที่ติดตาม1ครั้งคลิกที่ทั้งหมดนี้อีก1ครั้งนะครับจะเป็นรูปนี้นะครับ คือสั่นกระดิ่งแล้วไงครับติดตามแล้วจะทำให้คุณมีคำทำนายของผมนะครับไปอัปเดตล่วงหน้าให้เลยนะครับส่งไปถึงมือถือก่อนก็ฟังก่อนฟังก่อนก็รู้ก่อนรู้ก่อนก็รวยก่อน มีปัญหาก็บอกทางแก้ก่อนนี่ครับโหดีกับตัวคุณแบบสุดๆเลยกดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยนะครับ แล้วก็ยังสมัครเป็นสมาชิกมาเป็นครอบครัวอาจารย์เกตเทวาได้ด้วยก็กดสมัครตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนั้นครับก็ยังรับดูดวงอีกส่วนตัวการเงินการงานความรักโชคลาภสีมงคลเลขมงคลทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกครับค่าครูเพียง799 บาทครับแต่เดี๋ยวก่อนครับเรามีโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ครับ Happy New Year เลยนะครับ ปกติ799 บาทดูได้ครั้งเดียวครับแต่จะแถมฟรีให้อีก1ครั้งครับภายใน3เดือนจะดูพร้อมกันเลยหลังๆมีมานะครับดูดวงแฟนดูดวงพ่อลูกดูดวงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับก็จะถูกลงนะครับ แล้วก็สิ้นสุดแค่สิ้นปีนี้นะครับ31 ธันวานี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจก็รีบ add เลยนะครับหรือจะซื้อสิทธิ์จองไว้ดูของปีหน้าก็ได้นะครับ add ไลน์เกรด65นะครับจะมีแอดมินน่ารักมาตอบมาคอยจองคิวให้นะครับ และนี่ครับ คืองานออกอีเวนต์ครับอาจารย์เกตเทวารับออกอีเวนต์ด้วยนะครับจากภาพนี้ตอบโจทย์ชัดเจนเลยนะครับไปพูดงานใหญ่เลยนะครับเปิดตัวรถ แล้วก็มี Family มากันเป็นครอบครัวฟังกันอย่างสนุกสนานและ entertain โหรานะครับหรือจะไปดูดวงด้วยนะครับนัดมาเลยครับนอกสถานที่นะครับไปได้นะครับตรงนี้ จะได้รอยยิ้ม smile face กลับไปอย่างแน่นอนสนุกอย่างแน่นอนครับการันตีให้เลยนะครับตรงนี้ขนาดฟังนี่อย่างสนุกเลยถูกไหมครับ ช่วงสุดท้ายครับบอกไว้เลยนะครับลัคนาแม่นกว่าราศีครับถ้าอยากรู้ลัคนาครับเฉพาะใต้คลิปนี้เท่านั้นนะคอมเมนต์มาเลยนะครับวันเดือนปีพศเกิดครับและเวลาเกิดแบบเป๊ะๆเลยนะครับ แบบนี้เลยครับและจังหวัดเกิดด้วยนะตอบให้แน่นอนถ้าใครมาไม่ครบก็อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับและอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปนะครับ ดาวเสาร์ย้ายกับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพราะจะทำให้คุณรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนนะครับ แล้วพบกันนะครับอาจารย์เกตเทวา